สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาตามอาการของแอร์เคลื่อนที่นะครับ ตัวนี้เป็น ตัว ยี่ห้อ Netolon นะครับ หมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับนี่ครับ โดยที่ลูกค้าทักนะครับ ให้มาตามตัว แผงนะครับที่มันไหม้นะครับ ด้วยที่ลูกค้านะครับ ให้ช่างนะครับมาดู ช่างบอกว่าต้องเปลี่ยนแผงนะครับ เพราะว่ามันไหม้ครับ ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ ด้วยลูกค้านะครับกำลังเงินก็ไม่มีนะครับ ก็เลย ให้เรามา modify นะครับ ว่าสามารถใช้งานได้ต่อหรือเปล่านะครับ นี่ครับลูกค้าก็ท้อนะครับ จะเอาไปขายของเก่าแล้วด้วยประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยมาเช็คให้นะครับ ว่าสามารถแก้ไขอะไรได้มั่งนะครับ รูปแบบครับเปิดที่ power นะครับ ตอนนี้นะครับที่เราสังเกตเห็นนะครับคอมเพรสเซอร์ทำงานได้นะครับ คอมเพรสเซอร์สามารถทำงานได้นะครับ แต่พัดลมข้างหน้านะครับ ที่ระบายความเย็นนะครับ ไม่ทำงานนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็น อี วี เอ พี นะครับ มอเตอร์ระบายความเย็นนะครับ ตัวเคลื่อนที่นี้มีมอเตอร์ในการขับสองตัวนะครับ กับตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ มอเตอร์ระบายความร้อนนะครับคอนเดนเซอร์นะครับ ข้างหลังนะครับ ก็ไม่ทำงานนะครับ มีมอเตอร์สองตัวที่ไม่ทำงานแล้วก็ตัว มอเตอร์ปั่นน้ำนะครับ มันปั่นน้ำ มีสามตัวที่ไม่ทำงานนะครับ นอกนั้นทำงานได้ปกตินะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ display ทำงานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่ครับ ด้วยประมาณนี้นะครับ มันไหม้ประมาณนี้นะครับ ที่สังเกตเบื้องต้นนะครับ มันเป็นลายไฟที่ไปเลี้ยงรีเลย์แต่ละตัวนะครับ นี่ รูปแบบที่จะแก้ไข ก็ต้องดูที่ตัว ไอ ซี Relay นะครับว่า ยังทำงานได้หรือเปล่านะครับ แต่ที่มันสามารถสั่งตัวรีเลย์ของคอมเพรสเซอร์ได้ก็ถือว่ายังใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ก็จะขัดดูลายปริ้นนะครับ เพื่อไล่ลายปริ้นนะครับ นี่ครับ ด้วยรูปแบบ ถ้าอธิบายสั้นๆก็คือรีเลย์นะครับ ตัว สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ เราไล่ไฟเลี้ยงนะครับ ไล่ไฟเลี้ยงไปอยู่ที่ขาแต่ละขาของทุกตัวนะครับ แล้วก็ขาออกนะครับ ต้องไปจบที่ตัว ไอ ซี Relay นะครับ เพราะว่า ไอ ซี Relay มันจะมีสองฝั่งนะครับ ตัว Input กับ Output ด้วยประมาณนี้นะครับ เราก็ไล่ไฟเลี้ยงนะครับ ที่มันไหม้ใหม่นะครับ แล้วก็เสียบ test ดูได้เลยนะครับ ขอให้ไฟเลี้ยงไปค้างอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วจะไปจบที่ ไอ ซี Relay นะครับ ในการแตะนะครับคำสั่งที่ผ่านจากตัว ไอ ซี ซี พี ยู นี่แหละครับ จากรีโมทเราด้วยประมาณนี้นะครับ เป็นการสื่อสารนะครับ การทำงานของรีเลย์แต่ละตัวนะครับ ด้วยรูปแบบการตัดต่อนะครับ วายสายใหม่นะครับ ทุกอย่างทำงานได้ปกตินะครับ พัดลมตัวแฟนคอยล์ระบายความเย็นทำงานได้นะครับ แล้วก็มอเตอร์ตัวระบายความร้อนคอนเดนเซอร์ก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับ นี่ครับ ส่วนรีเลย์ที่มันเสียก็คือรีเลย์ตัวปั๊มปั่นน้ำนะครับ ปั่นน้ำเลี้ยงคอยล์ของตัวคอนเดนเซอร์นะครับ ที่ร้อนๆเนี่ยครับ ผมก็ไปจอยรวมกับตัวคอมเพรสเซอร์ครับ ให้ทำงานพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ด้วยรูปแบบนี้นะครับ ก็จบงานให้กับลูกค้านะครับ ด้วยต้นทุนไม่มีนะครับ แต่อาศัยในการดูลายปริ้นนะครับ แล้วก็สั่งงานรีเลย์ใหม่นะครับ ที่มันไหม้นะครับ ตรงลายปริ้นนะครับ ถ้าเรามองเห็นว่าการทำงานของตัวรีเลย์นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยงนะครับ มันทำงานยังไงนะครับ ก็สามารถ modify ได้นะครับ ด้วยรูปแบบประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็ happy นะครับ เพราะว่าต้นทุนในการเสียนะครับ แทบจะไม่มีนะครับ